สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาล้างเครื่องซักผ้าพานาขนาด สิบ กิโลกรัมค่ะ นี่ถอดออกมาแล้วก็มีสิ่งสกปรกเต็มเลย อันนี้ก็ไม่ได้ล้างหนึ่งปีแล้วเนาะ ประมาณหนึ่งปี ถ้าเกิดนานกว่านี้ก็โอ้โหสุดยอดยิ่งกว่านี้ เนาะ นี่ตัวถังก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ถอดออกมาแล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเอาออกมาก็มาล้างชิ้นส่วนดูซิ นี่ขนาดแค่ปีเดียวเนาะ ถ้านานกว่านี้โอ้โห จะขนาดไหน อันดับแรกก็เอาโฟมไปฉีดก่อนเลยเนาะ กระจัดคราบ กระจัดคราบให้มันออกแบบง่ายขึ้น เนาะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำแรงดันเนาะ ฉีดล้าง ทำความสะอาด เสร็จแล้วตามซอกตามมุมเราก็ล้างด้วยนะคะนะคะ เพื่อความสะอาดเนาะ เครื่องซักผ้าเราก็ต้องสะอาดเพื่อสุขภาพ พลานามัยของเราเนาะ เสร็จเรียบร้อยขอบขอบอะไรก็เช็ดให้เรียบร้อย นี่ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้านมากเลย แต่ว่าเวลาซักผ้าครั้งต่อไปก็คือหอมสะอาดน่าใส่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ราคาเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ